ถ้าพูดถึงการเดินคนเดียวในซอยเปลี่ยวๆตอนกลางคืน แวบแรกที่เราคิดคืออะไรครับ ความกลัว อันตราย หรือต้องรีบเดินให้ถึงบ้านไวๆใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับสาวๆชาวต่างชาติหลายคน โดยเฉพาะจากฝั่งยุโรป ความรู้สึกที่ได้เดินริมถนนยามค่ำคืนในเมืองไทย มันกลายเป็นความหรูหราและอิสรภาพที่หาไม่ได้จากบ้านเกิดของพวกเธอครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวที่เป็นไวรัลดังสนั่นใน TikTok ของสาวอังกฤษที่ออกมาเปิดใจว่าลอนดอนนะน่ากลัว แต่กรุงเทพคือ safe zone ที่แท้จริง ถึงขนาดที่มีชาวต่างชาตินะครับ มาคอมเมนต์เสริมเลยว่า ถ้าจะระวังตัวในไทย ให้ระวังฝรั่งด้วยกันเอง อย่างน่ากลัวกว่าคนไทยซะอีก เรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วทำไมบ้านเราถึงชนะใจสาวนักเดินทางทั่วโลก เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ เรื่องราวความประทับใจแรกมาจากคลิปของคุณแอลลี่ชาลอตครับ สาวน้อยชาวอังกฤษที่เดินทางท่องเที่ยว และใช้ชีวิตอยู่ในไทย คลิปนี้กลายเป็นไวรัลเพราะมันไปเตะใจคนดูมากๆครับ ในคลิปคุณแอลลี่นะครับกำลังเดินเท้ากลับที่พักยามค่ำคืน บรรยากาศรอบข้างมืดสลัว มีเพียงแสงไฟถนนส่องสว่างเป็นระยะ ซึ่งถ้าเป็นคนไทยเราก็มองว่าเป็นภาพที่ชินตาเป็นกิจวัตรปกติใช่ไหมครับ แต่สำหรับคุณแอลลี่ เธอถ่ายทอดความรู้สึกออกมาโดยน้ำเสียงที่จริงจังและแฝงไปด้วยความอาลัยอาวรณ์นิดๆครับ เธอบอกว่าอีกไม่กี่วัน เธอจะต้องบินกลับประเทศอังกฤษแล้ว เธอจึงอยากใช้เวลาช่วงสุดท้ายนี้ เดินซึมซับบรรยากาศ เดินเก็บเกี่ยวความรู้สึกปลอดภัยแบบนี้เอาไว้ให้มากที่สุดครับ เพราะเธอรู้ตัวดีครับว่า ทันทีที่เท้าแตะพื้นแผ่นดินเกิดที่อังกฤษ อิสรภาพในการเดินคนเดียวแบบนี้ มันจะหายไปทันทีครับ คุณแอลลี่พูดประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เธอบอกว่า พอกลับไปอังกฤษ ฉันคงไม่สามารถเดินตามถนนมืดๆคนเดียวแบบนี้ได้ เพราะมันอันตรายเกินไป ฟังตรงนี้แล้วต้องหยุดคิดเลยนะครับ เรามักจะได้ยินข่าวเสมอว่าเมืองนอกเจริญกว่าเรา แต่ในมุมมองความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิง เรื่องนี้นะครับ บ้านเรากลับทำได้ดีกว่ามาก จนกลายเป็นจุดเด่นที่ชาวต่างชาติถวิลหาเลยนะครับ คุณแอลลี่ขยายความต่อครับว่า ความปลอดภัยที่ไทยเนี่ยไม่ใช่ปลอดภัยแบบงั้นๆนะครับ แต่เธอยกตัวอย่างว่าต่อให้ตอนนี้เป็นเวลาตีสามถนนโล่งสนิท ไม่มีรถวิ่ง ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน เธอก็ยังมั่นใจและกล้าพูดได้เต็มปากว่า เธอรู้สึกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่เธอรู้สึกอุ่นใจขนาดนี้ เธอบอกว่าเพราะธรรมชาติของคนไทยและบรรยากาศที่นี่ครับ ที่ไทยไม่มีใครรบกวนคุณ ไม่มีใครหยาบคายใส่ ไม่มีคนเมาตะโกนแซว หรือเสียงบีบแตรไล่ และไม่มีใครทำพฤติกรรมแปลกๆคุกคามใส่ เหมือนที่คนชอบทำกันในอังกฤษนะครับ คือเธอเดินของเธอไป คนไทยก็ใช้ชีวิตของตัวเองไป ต่างคนต่างอยู่ ไม่ก้าวก่ายกันครับ ผมว่านี่แหละครับคือเสน่ห์ที่แท้จริงของความเป็นไทยเรามีความเกรงใจและเคารพพื้นที่ส่วนตัวสูงครับเราอาจจะดูเฉยๆไม่เข้าไปทักทายทุกคนที่เดินผ่านแต่ความเฉยๆนี่แหละครับคือความสบายใจของนักท่องเที่ยวเขาไม่ต้องระแวงว่าจะโดนจี้โดนฉุดหรือโดนคุกคามทางสายตามันคือความปลอดภัยทางความรู้สึกที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ และไม่ใช่แค่คุณแอลลี่คนเดียวนะครับที่มีความรู้สึกแบบนี้ยังมีอีกเคสที่ยืนยันชัดเจนมากๆจากคุณฮันน่าสาวนักเดินทางขาลุยอีกคนหนึ่งครับ คุณฮันน่าทำคลิปตอบคำถามยอดฮิตที่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวอยากแบกเป้เที่ยวต่างประเทศครั้งแรกควรไปที่ไหนดีคำตอบของเธอนะครับคือประเทศไทยแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยครับในคลิปของคุณฮันน่าเธอยืนถ่ายคลิปอยู่ริมฟุตบาทในกรุงเทพช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งเธอกำลังยืนรอเรียกรถแท็กซี่อยู่คนเดียวท่ามกลางแสงสีเสียงของเมืองหลวงแต่สังเกตดูสีหน้าเธอสิครับผ่อนคลายมากยิ้มแย้มไม่มีแววตาของความหวาดระแวงคุณฮันน่าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นครับเธอบอกว่าตัวเธอเองรักประเทศอินเดียมากอินเดียเป็นประเทศที่สวยงามและมหัศจรรย์แต่ปัญหาโลกแตกสำหรับผู้หญิงที่ไปอินเดียคือการถูกจ้องมองครับคุณจะโดนจ้องจนรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนถูกคุกคามตลอดเวลาแต่พอกลับมาที่เมืองไทยคุณฮันน่าบอกว่าความรู้สึกมันคนละขั้วเลยครับที่นี่คือพื้นที่ที่คุณเป็นตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวแบบไหนจะเดินไปไหนจะทำอะไรคุณจะไม่รู้สึกกดดันจากสายตาคนรอบข้างไม่มีใครมาเดินตามตอแยหรือทำให้รู้สึกรำคาญใจนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยสุดๆครับบ้านเรามีความหลากหลายสูงมากเราเห็นฝรั่งนักท่องเที่ยวจนชินตาเราเลยมองพวกเขาเป็นเรื่องปกติไม่มองเป็นของแปลกและที่สำคัญนิสัยคนไทยคือยิ้มง่ายใจดีไม่วุ่นวายใครขอความช่วยเหลือเราก็ช่วยเต็มที่แต่ถ้าเขาอยู่เฉยๆเราก็ไม่เข้าไปยุ่งครับความ balance ตรงนี้แหละครับที่ทำให้คุณฮันน่าเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยตลอดสามปีและยังคงตกหลุมรักที่นี่ซ้ำๆจนยกให้เป็นสวรรค์ของสาวนักเดินทางมือใหม่จริงๆครับ พอเรื่องราวความประทับใจเหล่านี้ถูกแชร์ออกไปนะครับก็มีทั้งชาวต่างชาติคนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปไล่ดูคอมเมนต์กันสักเล็กน้อยนะครับอย่างคอมเมนต์แรกนะครับเป็นของคนไทยที่เข้ามาเตือนสติด้วยความหวังดีว่าในฐานะคนไทยผมอยากจะบอกว่าเมืองไทยไม่ได้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะไม่งั้นเราจะมีคุกไว้ขังผู้ร้ายทำไมยังไงก็อยากให้คุณดูแลตัวเองด้วยอย่าพาตัวเองไปอยู่ในที่ลับตายินดีต้อนรับสู่เมืองไทย ซึ่งเจ้าของช่องคุณแอลลี่นะครับก็เข้ามาตอบกับคอมเมนต์นี้เพื่อยืนยันความรู้สึกของเธอครับว่าแน่นอนทุกที่บนโลกมันมีจุดที่ไม่ปลอดภัยไม่มีประเทศไหนปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ถ้าเทียบเมืองไทยกับบ้านเกิดของฉันอย่างอังกฤษที่นี่ปลอดภัยกว่าแน่นอนแต่ก็นั่นแหละไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็ต้องระวังตัวเสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มองโลกตามความจริง เขาบอกไว้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดก็จริง แต่คุณก็ต้องระวังตัวไว้บ้าง เพราะทุกที่ย่อมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ยิ่งไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ ก็ย่อมมีคนดีและคนเลวปะปนกันไป ดังนั้นต้องระวังด้วย ท่านนี้ดูท่าทางจะเป็นแฟนพันธุ์แท้เมืองไทยครับ เขาบอกว่า ฉันบินเข้าออกเมืองไทยมาตั้งแต่ปี สองพันหก แล้ว บอกได้เลยว่ามันปลอดภัยสุดๆ มีคนแนะนำข้อเดียวคือทำตัวให้เกียรติสถานที่และผู้คนด้วย แค่นั้นแหละคุณก็จะปลอดภัยแล้ว คอมเมนต์นี้นะครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ เขาบอกไว้ว่า ที่คนไทยบอกว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย ฉันเข้าใจความเป็นห่วงนะ แต่ฉันอาศัยอยู่ในลอนดอนมาก่อน บอกเลยว่าที่นั่นน่ะ น่ากลัวและสยองขวัญของจริง มีชาวต่างชาติบางท่านนะครับ ที่กังวลเรื่องข่าวสารบ้านเมืองเข้ามาถามว่า แล้วมันยังปลอดภัยอยู่ไหมกับสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนตอนนี้ ทางเจ้าของช่องนะครับ เธอก็เข้ามาตอบเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องครับว่าสำหรับในกรุงเทพและพวกเกาะต่างๆ ทางฝั่งอ่าวไทย ฉันรู้สึกปลอดภัยมากๆ ไม่มีปัญหาอะไรเลย คอมเมนต์นี้นะครับ มาจากสาวสายทำงานท่องเที่ยวเขาบอกไว้ว่า เห็นด้วยที่สุดในฐานะ solo lady nomad ผู้หญิงที่เดินทางทำงานไปทั่วโลกคนเดียว ไทยคือดีมาก มีคนตั้งคำถามเชิงลึกนะครับ เปรียบเทียบวัฒนธรรมที่น่าสนใจครับ เขาถามว่าทำไมโดนจ้องมองที่อินเดียถึงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่นั่น แต่ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศตะวันตก คุณคงยอมรับไม่ได้ง่ายๆใช่ไหม คอมเมนต์นี้นะครับ คุณฮันน่านะครับ ก็มาตอบเคลียร์ประเด็นเรื่องการคุกคามครับว่า เอาจริงๆ ฉันรู้สึกปลอดภัยในไทยมากกว่าบ้านเกิด ในตะวันตกอย่างอังกฤษซะอีก อังกฤษไม่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงเอามากๆ ส่วนที่อินเดียฉันรักประเทศเขานะ แต่ผู้หญิงจะโดนจ้องมองเยอะมากจริงๆ นี่คือข้อเท็จจริง แต่ในเมืองไทยผู้หญิงจะไม่โดนจ้องมองด้วยสายตาคุกคามแบบนั้น คอมเมนต์นี้นะครับ มายืนยันอีกเสียงครับ เขาบอกไว้ว่า ฉันใช้เวลาอยู่ที่เมืองไทยมานาน เห็นด้วยเลยนะ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับผู้หญิงที่ชอบเดินทางคนเดียว ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ที่หักมุม แต่ก็น่าคิดและเตือนใจได้ดีมากครับ เขาบอกไว้ว่า ผมไม่ใช่ผู้หญิงนะ แต่ในความเห็นของผม คุณควรระวังพวกผู้ชายชาวต่างชาติด้วยกัน มากกว่าผู้ชายไทยซะอีก โดยเฉพาะเวลาเดินเที่ยว ย่านเที่ยวกลางคืนในพัทยาหรือภูเก็ต ฟังแล้วนะครับ ก็แอบภูมิใจลึกๆ ที่บ้านเรานะครับ กลายเป็นพื้นที่แห่งความอุ่นใจให้กับใครหลายๆคนบนโลกนี้ ไม่ว่าที่ไหนจะปลอดภัยแค่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือ สติและการไม่ประมาทครับ แล้วทุกคนนะครับ มีความคิดเห็นยังไง คิดว่าเมืองไทยปลอดภัยจริงไหม หรือเคยเจอประสบการณ์น่ารักน่ารักอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องดูคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และมุมมองจากทั่วโลกแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ